อ้าวลืมเอาโทรศัพท์ออร์แกนมาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แวะมาคุยสัก9 นาทีนะคะ เป่าผมก่อน แวะมาคุยสัก9 นาทีก่อนออกไปใส่บาตรนะคะ ออกใส่บาตรสัก6:30นะคะ ถามว่าปิยสมาจะคุย9 นาทีไหม ไม่ค่ะ ครึ่งชั่วโมง <laughs> ไปครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ของทุกๆคน เช้าวันพักผ่อน เช้าวันนอนของทุกๆคนนะคะ นอนให้สบายนะคะปิยสมาไลฟ์ตอนเช้าไม่มีคนดูฟินคุยคนเดียว <laughs> ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ไม่มีนะจ๊ะ อ่าฮะ อ่าฮะ สวัสดีตนเอง สวัสดีทุกๆคน ฮะ สวัสดีทุกๆคน พูดเอง สวัสดีเอง ไม่มีคนดู ส่งติ๊กเกอร์ ส่งติ๊กเกอร์กัน <laughs> หาติ๊กเกอร์ก่อนนะคะทุกคน เกวเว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 ว ไปได้ไหมไปได้ไหมไม่ได้เนาะติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่บอสเขาจะ จับฉลากใช่ไหมหรือจับพรุ่งนี้เออปุ้ยก็ลืมไม่รู้ว่าจับวันนี้หรือจับพรุ่งนี้เนาะนะคะ ก็ขอให้ได้เงินหมื่นนะสาธุมีชื่อหนึ่งในนั้นทั้งหมด309คนใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด300กว่าคนนะคะ ที่จะได้ชิงเงินหมื่นเราก็คือหนึ่งในนั้นปื้มยังไงเราก็ได้ <laughs> ไม่รู้แจกกี่รางวัล <laughs> ไม่รู้แจกกี่รางวัลเนาะนะคะ นี่คอลลาเจนเอนไซม์1ช้อนชา1ช้อนตวงมีหนึ่งช้อนปริมาณ1ช้อนเนี่ยมี5,000มิลลิกรัมเลยเนาะทุกคน500หรือ5,000วะปุ้ยก็ลืมไปแล้ว เออ นั่นแหละ1,200 บาท 1,200 บาท เราไม่ขาย เราขาย890 บาท เราขายของเก่ง 1,800 เราไม่ขาย เราขาย890 บาท ซึ่งแถม ไอ้นี่ได้นะ แถมเอนไซม์แล้วปุ้ยก็เอาอยู่ไว้วิไลนั่นแหละ ไม่ได้เอาไว้บ้าน ไม่ได้เอากลับมาบ้าน แล้วก็กินกาแฟ อ่ะ คุยได้อีก7 นาทีนะคะทุกคน เรามีเวลาจำกัดในการออกไปใส่บาตรนะคะ คุยอีก7 นาทีนะทุกคน สวัสดีค่ะ เมื่อวานเดินทางไปที่ไหนนะ ทุกคน ปุ้ยเดินทางไปที่อยุธยานะคะ ก็ไปหาน้องส้มไปหาตัวแทนของพี่ฝนนะ น้องส้มน่ารักมาก ตัวเท่าลูกชายปุ้ยเลย น้องส้มอะตัวเท่าลูกชายปุ้ยเลยนะ แล้วก็ตัวเล็ก แล้วน่ารัก เอาพัดไปส่งสองซอง พี่ฝนก็เอาพัดไปส่งสองซองนะ แล้วก็ ความที่เราอะไม่ค่อยได้นั่งรถเหมือนพวกพี่ๆเขาเนาะอย่างพี่ฝนพี่พรหนึ่งอะเขานั่งรถใช่ไหมเขาก็จะเข้าใจว่า คือเขารู้แหละว่าเขาต้องกินกี่แคปก่อนนั่งรถไปกลับเขาจะกินกี่แคปซูลพลังงานน้อย ต้องกินกี่แคปซูลถึงจะพลังงานพอดีกับในแต่ละวันที่ใช้งานของร่างกายเราเนาะ ปุ้ยก็ไม่รู้ไงไม่ค่อยได้นั่งรถไกลไงอย่างมากก็นั่งรถไกลสุดก็แค่จังหวัด แค่จังหวัดแล้วไม่รู้ไหม ก็ไปแล้วก็กลับคือกินข้าวแล้วกลับคือมันก็ไม่ได้ใช้พลังงานใช่ปะ แล้วทีนี้เพลียมากกลับบ้านมาเกือบ 2 ทุ่มมั้งถ้าจะไม่ผิดก็มานั่งฟังพี่ฝนไลฟ์สดนั่ง ซักผ้าอาบน้ำ ก็ คำว่าดู TikTok แป๊บเดียวไม่มีจริงนะคะรอไปครึ่งชั่วโมงนั่งดูแอป TikTok ครึ่งชั่วโมงก็ 4 ทุ่มครึ่งแหละก็ได้สวดมนต์แค่อิติปิโสเนาะเพลียแล้วเราก็ก่อนที่จะนอนเนี่ยเราก็กินคอลลาเจนกินโกซีแล้วก็กิน โปรตีนไป1แคปซูลไม่โอเค ไม่โอเคต้องกิน2แคปซูลนะคะถ้ากิน1แคปซูลไม่โอเคเลยเพราะว่าเราใช้พลังงานเยอะมากเมื่อวานเรานั่งรถไปกลับน่าจะ100กว่าโลมั้ง100กว่าโลนะคะเหลือ5นาทีนะเรา มีเวลาจำกัดในการกินมีเวลาจำกัดในการกิน กาแฟของเรามากนะคะตอนนี้น้ำมันร้อน กินได้กินได้อร่อยอร่อยนะคะ ไม่ร้อนจนเกินไป ชงให้มัน ใช้ช้อนไม่ได้ใช้ช้อนไม่ได้ใช้ช้อนแล้วมันจะดังก้อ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 งแล้วคนยังไม่ตื่นกัน <laughs> เลยใช้หลอด โอเคอร่อยมากนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าหุย เราอยากอิ่มท้องเราอยากอยู่ท้องมากแต่ว่า หากาแฟที่มันเข้ากับชีวิตประจำวันตัวเองยังไม่เจอเนาะนะคะเพราะว่าถ้าเมื่อก่อนก่อนที่ปุ้ยจะมาเจอกาแฟโอ๊ย คันจมูกก่อนที่ปุ้ยจะมาเจอกาแฟเอสพัทคอฟฟี่เนี่ย ตื่นเช้ามาเนี่ยปุ้ยต้องชงกาแฟกินแล้ว กาแฟซองอ่ะ3ซอง10 บาทกาแฟซองสีเขียวสีแดงเนาะเราก็จะกินอะไรนะเบอร์ดี้เพราะว่ามันไม่ขมเหมือนในกาแฟ อันนี้แล้วแต่ร่างกายคนนะว่าจะกินยี่ห้อไหนคือปุ้ยเป็นคนที่กินกาแฟเลย กินกาแฟ แล้ว กินกาแฟไม่พอนะจ๊ะต้องใส่ Coffee-mate ใส่นมสดนมจืดและนมโรงเรียนลูกอะไรเงี้ยให้มันแบบไม่ให้มันขมมากให้มันพอหวานหวานกลมกล่อมอร่อยอร่อยอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็ยังไม่หายง่วงหรอกด้วยความที่เราติดกาแฟอ่ะเราก็จะไปซื้อกาแฟเซเว่นอีกแก้วหนึ่งเวลาเราไปอยู่เวรหรืออยู่บ้านแล้วก็เอามาแต่ว่ากาแฟที่เซเว่นอ่ะมันก็จะเข้มข้นเนาะมันก็จะเข้มข้นเนาะสวัสดีค่ะเซียมันก็จะเข้มข้นอย่างเงี้ยกินไม่ได้ กินไม่ได้แบบแป๊บเดียวหรอกเราก็ดูดปื๊ดดูดปื๊ดไม่ได้เนาะเราก็จะต้องแบบเอาไปแช่น้ำเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ที่โรงเรียนหรือแช่ห้องฟิตสาธุรับพรค่ะ ว่าจะเปิดอีกสักอย่างละ100ซองนะ อธิษฐานทุกวันเลยว่าขอให้ตัวเองเนี่ยมีเงินเปิดผลิตภัณฑ์ของ โปรดาพีเนี่ยอย่างละ100ซองอย่างละร้อยอย่างละร้อยอะไรเงี้ยแต่ก็อธิษฐานไปก่อน จะคงจะมีสักวันหนึ่งที่ว่าเป็นของเราเนอะ <laughs> เวลาทำบุญก็อธิษฐานนะคะ ขอให้มีเงินแบบเปิด100ซอง100ซองอะไรเงี้ย อยากเปิด100ซองมาก อยากคิดดูสิ ถามว่าคนคนหนึ่งอ่ะจะหาเงินมาเพื่อลงทุน หาเงินมาเพื่อที่จะลงทุนอย่างละร้อยร้อยร้อยซองหาเงินเยอะมาก เพราะอะไร เพราะมันขายดีใช่ปะมันขายดีมันขายได้ ยังไงก็ต้องแบบไม่คือไง มั่นใจ1,000,000%เลยว่า สิ่งที่ปุ้ยเอามาขายเนี่ย ไม่ดับแน่นอน ไม่ดับแน่นอน ยังไงก็แบบ ขายได้อะขายได้แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆด้วย ขายได้แล้วก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆด้วย เราจะจับเงินล้าน เราจะมาจับเงินล้านนะคะ เราฝันไว้นะคะ เราหวังไว้ว่า เราอะ จะมีเงินล้านให้เหมือนพี่ฝนให้ได้ จะมีเงินล้านให้เหมือนแม่ทีม จะมีเงินล้านให้เหมือนทุกคนที่เขาประสบความสำเร็จด้วยแบรนด์นี้นะคะ เราก็หาเงินมาลงทุนอย่างละร้อยละร้อยนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ยังไงก็ขายได้อะช้าเร็วอะมันอยู่ที่เรา อะจะส่งผลจะสื่อสารกับคนดูอะยังไงให้เขาอะมาเข้าใจว่า กินแล้วมันดีต่อสุขภาพจริงๆ กินแล้วมันโอเคต่อร่างกายมากๆ ใครที่กำลังแบบหาตัวช่วยในการแบบว่า เฮ้ย ฉันอยากเอวเล็กอะฉันอยากเนื้อหายเนื้อแบบ เนื้อปิ้น เนื้อปิ้นปิ้นหายอย่างเงี้ย ใครอยากลดห่วงยาง ใครอยากลดพุงน้อยพุงหมาน้อยอะใครคือแล้วไม่อยากไปพึ่งยาลดความอ้วนอะของเราเนี่ยโอเคสุดเลยนะคะทุกคน พัดลมมันเข้าตา <laughs> แสบตา พัดลมพัดตามากนะคะ เป่าผมสระผมก็คือไม่ได้สระผมนะ ง่วงนอนเพลียแล้วก็กว่าผมมันจะแห้งเนาะนะคะ เราไปกินไปแคปเดียวเราไม่ ยังเพลียๆอยู่ก็เลย พี่ฝนบอกว่าเช้านี้ให้กิน3แคปนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปส่งลูก สวัสดีค่ะคุณไก่ทอง สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ ส่วนพัดเนี่ยจะหมดแล้ว เดี๋ยวรอโปรพรุ่งนี้ หรือรอเงินหมื่น เราจะเปิด 20 ซอง เราหาเงินเปิด 20 ซองอยู่ ซึ่งมันใช้เงิน 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาทที่เท่ากับเปิดกาแฟ 50 กล่องเลยเนาะนะคะ ก็ กิน 2 แคปซูล กิน 2 แคปซูล เดี๋ยวกลางวันกินอีก 1 แคปซูลนะคะ อุ้ย6:30แล้ว6:30แล้วยังไม่ได้เอาไปใส่บาตรนะคะเมาไปเมามา6:30แล้วเดี๋ยวกินให้ทุกคนดูก่อนเนี่ยปุ้ยกินธรรมดา2แคปซูลนะกินโกซีแค่ครึ่งแคปครึ่งเม็ดนะอันนี้คือ โบต้าพีพัทโบต้าพีพัทช่วยในเรื่องอะไรช่วยในเรื่อง ผิวเด็ก ผิวลื่นๆผิวเด็กๆหน้าเด็กใครอยากกลับมาเด็กอีกครั้งหนึ่งนะกินโบต้าพีพัทนะคะแล้วก็ส่วนโบต้าพีธรรมดาของเราเนี่ยโปรตีนถั่วของเราเนี่ยช่วย ในเรื่องของ กล้ามเนื้อกระชับ ระบบขับถ่าย สุขภาพที่ดีขึ้นนะคะปลอดภัยขนาดไหนนะคะบอสปุ๋ยกับบอสด้าจากที่เป็นพยาบาลต้องออกมาแบบลุยงานน่ะแล้วเป็นพยาบาลคิดดูสิเขาก็ต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ร่างกายใช่ปะและตอนนี้บอสปุ๋ยท้องอะ กินก็ยังกินทั้งพัดกินทั้งน้ำหยดกินทั้งโปรตีนโกซี เนาะไม่ได้กินตัวเดียวคือกาแฟนะคะทุกคน ไปแล้วเดี๋ยวปุ้ยไป ใส่บาตรก่อนนะ6:30แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเอาบุญมาฝากกันทุกๆคนนะอนุโมทนาบุญเดี๋ยว วันนี้ปุ้ยขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนเลยนะคะที่ได้ใส่บาตรสวดมนต์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะอนุโมทนาบุญกับทุกๆคนด้วยนะคะสาธุ ปุ้ยไปใส่บาตรก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย